กราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้เราเรามาอยู่ใน map Blue Lock Rival นะครับ โดยอัปเดตที่มันอัปเดตมาใหม่อ่ะก็มันจะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็มีบาโลริเวอร์ก็นางิแล้วก็ เฮ้ยชิโร่ด้วย แล้วก็ไอคุโดยวันนี้ผมจะมา รีวิวเป็นตัวของไอคุกับชิโร่ที่ rework มาใหม่ครับ โดย skill แรก skill ของไอคุส่วนใหญ่เป็น skill ป้องกันคือต้องให้บอลโยกฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่าเอาบอลไปมึงอ่ะ อ่า ทีนี้นะครับ ให้เราอยู่ในระยะอย่างเงี้ยให้เรากด skill มันจะทำการพุ่งเข้าไปแย่งบางทีบอลมันจะกระชอกออกข้างนะครับเออไม่รู้มันแล้วแต่ดวงมั้งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเกม เอาบอลไป อ่า ถ้าเรา skill V มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ นี่มันจะประมาณนี้แล้วก็ชนศัตรูล้มด้วย ถือว่าดีระดับหนึ่งเลย ตัว ulti เนี่ยไม่ไม่ต้องมีบอลก็กดได้นะครับ
俺の目の届くところじゃ、ゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
โดย skill ที่เพิ่มมาใหม่จะเป็น skill B นะครับ อ่าภูมิเตะบอลมากลางอากาศเลยหันหน้าจอแล้วก็เตะมาเลย หันหน้าจอสุดๆสุดฟ้าเลยอะ ก็เตะเต็มรอดเลย ขึ้นฟ้าหันหน้าจอ ได้ได้ อย่างนี้ครับ ถ้าบอลมากลางอากาศมันจะเคลียร์ออกไปอย่างนี้เลย ส่วน flow ของไอคูมันจะเล่นง่ายขึ้นครับ เป็นกองหลัง แล้วผม ผมเปลี่ยนรีวิวว่าไอเอ่อ รีวิว อันนี้ตัดมาดูที่ฝั่งของชิโดนะครับ โดยชิโดอ่ะที่เปลี่ยนไปก็มีแค่ ulti อ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ จะร้อน
前歯。
ulti ของชิโดเขาปรับใหม่มา มันไม่ได้ล็อกเหมือนเมื่อคืนแล้ว คือเราต้องยังต้องเล็งอ่ะ เล็งไว้ที่ประตู แล้วก็กด B นะครับ นะมันมีแค่เนี้ย
パークしろと肉踊る。入ったか。クロウ。ビッグバンドライブ。
เหมือนเขาลอยอ่ะ อ่า พูดตามตรงก็โกงแหละ มันก็มีแค่เนี้ยแหละครับ เอตัวบาโลที่มันมาใหม่มันก็วิ่งไกลขึ้นแล้วก็ ยิงแรงขึ้นอ่ะ คือมันยิงได้แต่ครึ่งหน้ามันเป็นโกงไปไหนก็ไม่รู้ ก็คลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละครับคนดู อัปเดตใหม่หรืออัปเดตอาทิตย์หน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ผมดูทรงน่าจะใช่เพราะมันอัปเดตทุกเจ็ดวันเลยเลยนะ ผู้พัฒนาแม่งดีเนาะคนดู เอาไปบ้านคนดูทุกคนนะครับ รอดูคลิปหน้านะ